นะคะทุกคนก็พาเลยาออกมาหลังบ้านอีกแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นประมาณครึ่งเดือนของ November แล้วนะคะ แต่ว่าอากาศมันยังไม่ได้หนาวมาก ทุกคนปูยังใส่แบบว่าแขนสั้นอะไรออกมาได้ คือมันก็หนาวแหละเพียงแต่ว่าเราทนอยู่ข้างนอกได้นานขึ้น ต่อให้ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวก็เถอะนะคะ คืออากาศมันยังไม่ถึง0องศาแต่ก็เหมือนมีควันออกจากปากอยู่นิดนึงนะ ก็จะมาเก็บผักที่เหลือเนาะ ก็มีกระหล่ำนะคะ ในสวนนะที่ยังไม่ได้เก็บเพราะอากาศมันยังไม่เย็น ต่อให้มันอากาศมันเย็นนะปูคิดว่ากระหล่ำมันก็น่าจะยังคงอยู่ได้อะคือพวกกระหล่ำพวกผักกาดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะทนหนาวได้ดี ต่อให้อากาศแบบว่าถึง0องศาบางทีมันก็ยังอยู่ได้อะไรเงี้ย วันนี้ก็คิดว่าจะมาทำแบบว่า spring roll ก็เดี๋ยวจะมาเก็บกระหล่ำกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเรียก็คือหิวน้ำแล้วก็ไปกินตามน้ำขังอะไรแบบเนี้ย เออแล้วเป็นอะไรไม่รู้ชอบกินน้ำนอกบ้านนะคะ น้ำขังตามถ้วยตามอะไรเงี้ยก็จะกิน คือปลูกไว้หลายหัวมี2หัวในที่ใหญ่ใหญ่สุดนะคะ ยังไม่ได้เก็บแต่เขาก็ยังได้อยู่นะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกิดของเขาเองเนาะ แล้วเขาชอบอากาศเย็นนะคะ เดี๋ยวปูจะมาเก็บหัวนี้ เพราะว่าหัวนี้จะใหญ่กว่าเนาะ ก็จะมีพวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เต็มเลยนะคะ ว่าเราไม่ได้แบบฉีดยาหรืออะไรอย่างเงี้ย หนอนผีเสื้ออะไรเงี้ยก็จะเยอะ เราก็จะลอกเอาเฉพาะอันที่ดีๆนะคะ ที่เหลือก็เก็บไว้ให้หนอนกิน นี่ได้มาแล้ว ส่วนนี้พวกที่เป็นขี้หนอนอะไรเงี้ยก็ทิ้งไว้ให้หนอนนะอุ้ยมีทากด้วย ง่ายมีทากแล้วก็มีหนอน อุ้ยอันนี้ก็มีทากค่ะ ลอกออก อันไหนมีทากลอกออกให้หมด โอเค อันนี้ก็คือหัวกระหล่ำของเราทุกคน เท่ากับไปซื้อเขาเลยนะ หัวหนึ่งก็ประมาณแบบ170ประมาณนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวปีหน้าปลูกอีกเนาะ ปลูกขำๆนะคะ เพราะว่าปีหน้าเรามีพื้นที่เยอะไงเนาะ เราก็จะใส่ตะกร้าไว้นะคะ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ปุ๊กก็จะมีผัก <laughs> อันนี้กะว่าจะไปกินหน้าหนาวทุกคน แต่ว่า ทากมันกินเก่งมากเลยดูสิ ดู พอฝนตกทากมันจะออกมานะคะ ทุกคน เยอะมากเลยนะดูดิ คือผักปูแบบ เรียบร้อยหมดแล้วอะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ต้นกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นต้นลีกเนาะ ปกติต้นมันจะใหญ่ประมาณนี้นะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆ แต่ปูไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมันหนาวเขาจะรอดหรือเปล่านะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะปลูกตั้งแต่เนิ่นๆนะปูชอบมาก มันจะออกหวานๆนะคะ อันนี้นะ Rhea, what are you doing? อ๋อ ยืนอยู่ What are you doing, baby? อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็วันนี้ฝนไม่ตกดีมากนะคะ แต่เมื่อคืนเนี่ยคือตกหนักเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยหลังบ้านตอนนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วฝั่งสวนของปูนะคะ ประตูบ้านประตูรั้วเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเทหินแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาผ้าแบบนั้นปูก่อน เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาหินพวกนี้ราดไปนะคะ เป็นทางเดินบางทีอาจจะมีแบบแปลงผักไว้ปลูกผักชีอะไรก็ว่าไปไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อน ก่อนหน้านี้ประตูมันจะอยู่แค่นี้ ของเก่าประตูมันจะอยู่แค่นี้ ปุ๊กก็เลยบอกเดวิดว่า เฮ้ยเราขยับประตูออกไปนิดนึงไหม เพื่อเราจะได้มีพื้นที่หลังบ้านให้มันกว้างขึ้นแทนที่จะแบบว่ากั้นแค่ตรงนี้แล้วตรงนู้นก็เป็นหน้าบ้านอะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็จะได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้นะคะ เหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยเนาะ What are you doing, baby? What are you doing, Ria? อันนี้ก็คือประตูหลังบ้านของเรานะคะทุกคน ก็สูงสูงเลยนะคะ แต่สูงประมาณเนี้ย เดี๋ยวกวางก็จะโดดเข้าอยู่ดี คิดว่าเนาะ มันเก่งมากเลยนะกวาง เราไม่น่าเชื่อทุกคน ผักแพรวปูยังอยู่ <laughs> มันยังไม่ได้ตายสนิท เดี๋ยวรออากาศติดลบเดี๋ยวมันก็จะเป็นวุ้นละตายละ แต่ว่าปูเอาเข้าไปปลูกในบ้านแล้วไง ก็เลยโอเคนะคะ แล้วก็จะมีพวกต้นหอมที่มันยังอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายไป เดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมาอีก ก็โรสแมรี่ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขากลับมา ขึ้นช่ายตรงนี้ก็ยังทานได้อยู่นะทุกคน ยังมีแบบยอดอ่อนๆเนี่ยเราก็เปิดเข้ามานิดนึงก็จะมียอดอ่อนๆอย่างเงี้ย เนี้ยก็ทานได้อยู่ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือไปผัดผงกะหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะคะเนี่ย แต่มันจะงอกช้านิดนึงแต่มันไม่ตายนะ แล้วก็ผลไม้6ต้นนะคะ เราปลูกเพิ่มตรงนี้ต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้เนาะ พวกสตรอเบอรี่เนี่ยเราจะไปปลูกหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ทำหน้าบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนเราถึงจะไปปลูกเนาะ ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวโพด มีคนทักมาว่าไม่ปลูกข้าวโพดเหรออะไรเงี้ย จริงๆปูทำแปลงไว้แล้วนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหมดเลย อาจจะมีปลูกผักอย่างอื่นเพิ่มอย่างพวกแบบฟักทองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปลูกไปขำๆเนาะตรงนี้นะคะนี่ แล้วก็รั้วฝั่งนี้ก็คือไม่มีประตู ฝั่งนี้ก็คือกั้นไปเลยนะคะ กั้นไปเลย เราอาจจะเอาของพวกแบบว่าที่มันแบบไม่ค่อยสบายหูสบายตาอาจจะมากองไว้ฝั่งนี้เพราะว่าเราจะได้มองไม่เห็นนะคะ เรายังไม่มีห้องเก็บของเนาะ เอ้าอะไรอะเอาไปแล้ว ไปเอาลูกบอลแน่เลย ลูกบอลชอบลงไปข้างล่างนั้น Raya, come out here. Where are you? Raya? เอาหายไปแล้วเลยค่ะ เราก็จะมาเตรียม พอเข้ามาในบ้านเราก็จะมาเตรียมของไส้เปอะเปี๊ยะนะคะ ทุกคน อันนี้ปุ๊กก็ปอกแครอทไว้เรียบร้อยเนาะ แครอทก็จะแบบเหลือในตู้เย็นนะคะ ซื้อไว้นานแล้วแหละเนาะ แต่มันก็ไม่ค่อยเน่าเสียง่ายเท่าไหร่นะคะ แครอทเนาะ ก็จะเป็นผักที่แบบมีติดตู้เย็นตลอดนะคะ แครอทเนี่ยปุ๊กก็จะใช้ที่ขูดแบบนี้ทุกคน แต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหนทุกคน อย่างที่ปอกผลไม้เหมือนกันปุ๊กมี2อันแล้วมันก็หายไปอันนึงนะคะ ปุ๊กก็ไม่รู้มันจากที่ปอกผลไม้อ่ะ มันตอนแรกมีอันนึง แล้วมันก็หายไป ปุ๊กก็ซื้อเพิ่มมา2อัน ตอนนี้เหลืออันเดียว ไม่รู้มันหายไปไหน ทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงไม่รู้ก็งงเหมือนกัน อันนี้นะคะมี3เหลือ1นะตอนนี้ ก็จะใช้อันเดียวที่เรามีอยู่นี่แหละ ก็จะขูดประมาณนี้นะคะ เส้นประมาณนี้เนาะ เอาแบบเน้นรวดเร็วนะคะ เราก็จะขูดไปเรื่อยๆ อันนี้ปูใช้แครอทไม่หมดนะคะ ที่ปอกไว้เหลือประมาณ 2 หัวเนาะก็ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีเส้นแล้วก็จะมีกระหล่ำปีเพิ่มนะคะ อันไหนที่เราขูดไม่ได้เราก็ต้องหั่นเอาเนาะ เส้นแครอทก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่โถของเราไว้ก่อน ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระหล่ำจากสวนของเรา อันนี้เลยเนาะ นี่ทุกคน สวยเลยนะคะ ปลูกขำๆเล่นๆอยู่ในสวนนะคะ ทุกคนก็ได้ประมาณนี้เลย สวยอยู่สวยอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวพอเราไปผัดเดี๋ยวมันก็ยุบนะทุกคน ใส่โถไว้ก่อน นี่นะคะก็จะเป็นกระหล่ำเนาะ พยายามแบบว่าทำเผื่อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าประมาณ 50 แผ่นเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเทน้ำออกก่อน แล้วก็จะมาหั่นวุ้นเส้น อุ้ยวุ้นเส้นเยอะเหมือนกันนะ วุ้นเส้นเยอะมากก็น่าจะได้อยู่ละมั้งคะ50เนาะ ใส่ไส้น้อยๆอะไรเงี้ย อันนี้เดวิดเขาขอให้หั่นนะ ปูก็ไม่แน่ใจว่าปกติตามสูตรมันต้องหั่นหรือเปล่านะคะ แต่เดวิดเขาอยากให้ปูหั่นนะ ใครมีสูตรเด็ดๆก็มา บอกกันได้นะทุกคน เพราะว่าปู search ดูก็ประมาณนี้แหละสูตรมันเนาะ เครื่องปรุงก็ประมาณนี้ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นอันนี้ทุกคน เป็นมันเทศนะคะ อันนี้จริงๆซื้อมานึ่งทานกับเรียเรียชอบนะคะ ปกติจะซื้อมาใส่เปาะเปี๊ยะก็จะเป็น sweet potato แทนนะคะ แต่ลืมซื้อเมื่อวานนะ แล้วก็บังเอิญว่ามีแยมนะ Japanese yam หรือว่ามันเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่บ้านก็เลยเดี๋ยวมาใช้หน่อยละกัน แพงอยู่นะ ราคาก็ไม่ใช่ถูกมากนะคะ มันจะแพงกว่า sweet potato นะ ปูใส่เพื่อให้มันมีความละมุนนะทุกคน มันจะมีความละมุนนะพวก sweet potato หรือว่าพวกมันเทศ หรือว่าจะเป็นพวก เผือกอะไรเงี้ย มันทำให้รสชาติของเปาะเปี๊ยะมันมีความละมุนนิดนึงอะไรกินแล้วก็ไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไร เพราะเราไม่ได้ใส่เยอะ ใส่นิดเดียว นุ่มลิ้นอะไรประมาณนี้ ไม่อยากใส่เยอะเดี๋ยวจะนึ่งทานกับเลยาด้วย อันนี้เราก็เดี๋ยวจะผัดรวมกันไปกับไส้ต่างๆเลยนะคะ รวมไปเลย ครึ่งหัวก็ได้เยอะอยู่นะคะ ทุกคนก็พอได้เป็นรสชาติเนาะโหลเริ่มเต็มแล้ว และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น เห็ดหอม เห็ดหอมอันนี้ก็เป็นเห็ดหอมแห้งเรามาแช่น้ำเนาะที่นี่ก็มีขายทั่วไปนะคะ ถุงละประมาณ 200-250 ประมาณนี้นะเราก็จะหั่นให้มันแบบเล็กๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นิ่มดีเลย เดี๋ยวจะไปแช่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเนาะต้องหั่นเป็นอันเล็กๆเลย สับสับไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้เป็นแบบ mix อยู่ในทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องการรสชาติเห็ดหอมมาก แล้วก็ใช้วิธีการสับอย่างนี้เลยแล้วกัน ลงไปผัดให้มันมีกลิ่นหอม หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาผัด ไส้กันเลยเนาะ อันแรกนะคะ เราก็จะใส่อันนี้เลย เห็นเป็นก้อนๆอย่างนี้เพราะว่าเอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะ เป็นไก่งวง ไก่งวงสับที่บ้านนี้ไม่มีหมูสับนะคะ มีแต่ไก่งวงสับก็เลยใช้เป็นไก่งวง อันนี้ปูรู้สึกว่าปูใช้เนื้อเยอะไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีผักมีอะไรเพิ่มอีกอะทุกคน แต่ถ้าเหลือเราก็ทำเป็นแบบเหมือนผัดวุ้นเส้นอย่างนี้ก็ได้ เอาไว้เป็นอาหารกลางวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าทำปอเปี๊ยะทีไรมันก็จะเหลือแทบทุกรอบอะเหลือไส้นะคะ เราก็นั่นแหละ ทานเปล่าๆได้เนาะ อันนี้ปูลืมใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมปูก็จะใส่เป็นกระเทียมที่อยู่ในโหลแบบนี้นะทุกคน กลิ่นมันไม่ค่อยเหมือนกระเทียมสดเท่าไหร่หรอก แต่ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนนะคะ เพราะว่าปีนี้ผลผลิตกระเทียมปูมันไม่ค่อยดีเนาะ เราก็เลยแบบว่าเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปปลูกหน้าบ้านนะคะซะส่วนใหญ่เลย มันก็เลยเหลือกระเทียมที่เอามาไว้ทานเนี่ยไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่เนาะทุกคน มันงอกแล้วแหละตอนนี้ แล้วปูก็จะใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ ผัดไปกับ ไก่งวงเลย จะใส่ มันเทศลงไปด้วยเพราะว่าคิดว่ามันเทศน่าจะสุกช้ากว่าพวกกะหล่ำกับแครอทเนาะ อันนี้เป็นกระทะที่ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วนะ ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะคะ ผัดไปแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนมันบางชิ้นเริ่มสุกแล้ว เมื่อกี้ปูลองชิมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ผักกันเลย น่าจะผัดสัก2รอบเนาะ มันคนไม่ได้แล้วอะ มันเยอะมากเลย อันนี้ยังไม่ได้ใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ เดวิดก็คือไม่ค่อยชอบแครอทเท่าไหร่เนาะ ต้องผัดไปก่อน เผื่อมันยุบ เยอะมาก อันนี้เดี๋ยวปูจะตักออกมาก่อนนะตุกเดี๋ยวมันจะใส่เส้นไม่ได้นะคะ ถ้าแบบใส่เส้นแล้วมันดูไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเอาผักใส่เพิ่มเนาะ โอเค ใส่เส้นเลย เส้นนี่ก็ต้องใส่หมดแหละ โอเค ใส่ซอสหอยนะคะ เราเป็นเน้นแบบน้ำจิ้มไง คือไอ้พวกนี้เอารสชาตินิดหน่อยพอ ในความเค็มความหวานก็ไปอยู่ที่น้ำจิ้มอะเนาะ แล้วก็ ความอูมามินะคะ มันเริ่มยุบแล้วนะจริงๆ เริ่มแบบเลอะเทอะแล้วตอนเนี้ย ปิดไฟนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้ว ข้างล่างนี่ก็แบบไม่มีน้ำแล้ว เริ่มแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้มันเย็นเนาะ เดี๋ยวปูจะคนไปเรื่อยๆนิดนึง เพราะว่าจะได้ระบายความร้อนไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ อารมณ์เหมือนผัดวุ้นเส้นแหละเนาะ แต่ว่าผัดวุ้นเส้นที่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำหวานนะ โอเคแค่นี้พอ ฮะไอ้ดวงอันก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆ เสร็จแล้วนะคะ ปูก็จะมาห่อแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือไส้เขาเย็นแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเอาออกเรา อันนี้เราออกมาจากตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อให้มันแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ละลายเนาะ ไส้ก็ใส่ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกทุกคน เพราะว่าแผ่นมันเล็กมากเลยค่ะ นี่ก็ห่อประมาณนี้นะคะ กะว่าจะทำอันอ้วนๆใหญ่ๆแต่ทำไม่ได้เลย เพราะว่ามันเล็กมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไข่เนาะ ไข่ Rhea stop it อันนี้เป็นทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะคะ ตีรวมกันเลย ไข่ทั้งฟองแล้วก็ม้วนๆ ให้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ปูรู้สึกว่าไส้มันเยอะมากๆเลยที่ทำไว้นะคะ อาจจะเอาไปเป็นอาหารกลางวันพรุ่งนี้ด้วยเนาะไส้นะคะ เพราะปูต้องทำอาหารไปทานที่ทำงานทุกวันเลยเนาะ มันจะแบบมันไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนอยู่ที่ไทยอะ ตอนอยู่ที่ไทยก็คือแบบอยากกินอะไรก็สั่ง Grab นะคะ ยิ่งอยู่กรุงเทพด้วยเนี่ยแบบว่าร้านอาหารของกินอะไรเยอะมากนะคะ ที่นี่คือต้องทำไปทานเองทุกมื้อเลย ถ้ามื้อไหนทำไม่ได้ทำหรือว่าขี้เกียจทำอะไรเงี้ย ก็ต้องทานเป็นพวกแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนจริงๆ อันนี้ขี้เหร่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมือทอดจะเป็นเดวิดนะ เดี๋ยวเป็นคนทอดนะคะ ไส้ทะลัก เดวิดกับเลยาก็ออกไปเตรียมเตาข้างนอกเนาะตรงนั้นจริงๆไม่ใช่ที่ทอดหรอกมันเป็นที่ที่ช่างเขาทาสีนะคะแต่เรายังไม่ได้เก็บไงเดวิดก็เลยไปทอดตรงนั้นนะคะถามว่าทำไมไม่ทอดที่ระเบียงเขาห่วงระเบียงเขานะคะเขาก็เลยไม่ทอดเนาะเพราะว่าเขากลัวว่าน้ำมันกระดงกระเด็นกระดอนใส่ระเบียงนะก็เลยไปทอดตรงนู้นนะคะไอ้ตัวที่ทอดนี่ก็จะเป็นของน้องเขยนะเพราะว่าวันก่อนเราทอดไก่กันนะคะเลยาฉี่นานมากเลยนะ ลมเย็นด้วย ตอนนี้หม้อเราก็พร้อมทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปทอดไปช่วยเดวิดทอดก่อน
I meant more like
ฮะ What?
the
What? What do you do?
Tester.
เดวิด tester ไปแล้วค่ะหนึ่งอันยังไม่เดือดเลยค่ะน้ำมัน รีบเกิน Babe, it's not even boiling.
What? Look at that.
อันนี้มันยังไม่ได้ crunchy ดีเท่าไหร่นะคะแต่เราจะเดี๋ยวทอดรอบสองนะอาจจะเดี๋ยวดูก่อน ก็เหมือนจะกรอบอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาลงชุดนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อได้ทอดซ้ำนะ หนาวแล้ว <laughs> ควันออกปาก
That's bit.
Look good. It doesn't sound crunchy as I want.
Okay.
It's pretty good.
Mm-hmm.
Maybe one more time. หลังๆนี่เดวิดพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินเลยนะ ต้องแบบว่าทวนสองสามรอบนะฮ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 ะ I haven't made a dipping sauce yet.
Yeah, it needs dipping sauce for sure.
Yeah. How is it? I'm gonna try this one. นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้มันสุกแล้วนะคะ เราก็เลยเอาทอดแค่ให้มันกรอบพอ No, baby, you sit down. You sit down, Leah. No. Sit down. Okay. It's mommy. Okay. This is mommy. No, that's not yours. โอ้ยเรีย อืม ปอเปี๊ยะต้องมีน้ำจิ้มแหละทุกคนเพราะว่าไส้เราไม่ทำให้มันแบบ อร่อยมากขนาดนั้นนะคะ มันต้องมีน้ำจิ้มอยู่แล้วอะปอเปี๊ยะใช่เหรอ No อย่าเอาลูกบอลมาแลก เมื่อกี้เลยว่าอย่าไปหยิบลูกบอลมาให้นะคะเอามาแลกกับปอเปี๊ยะ It's hot, baby. You can't eat it. <sighs> โอ้ อืม อืม
And not all of them, but these are double fried. Those ones aren't. It's fine.
โอเค นี่เราก็ทอดรอบสองนะคะ ให้มันกรอบมากขึ้นเนาะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยควันออกปาก เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปทำน้ำจิ้มนะ อุ้ยดูสิ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทำน้ำจิ้มกันเนาะ กินสองคนนะคะ อาหารเย็นวันนี้ ถ้าที่นี่ขายเขาขายแล้วประมาณ25 บาทนะทุกคนดีไม่ดีแพงกว่านั้นอีกนิดนึงด้วยนะคะ ตามร้านอาหารเนาะ ระหว่างที่เดวิดทอดปอเปี๊ยะนะคะเดี๋ยวปูจะเก็บผักก่อนนะทุกคน ผักที่ทานกับปอเปี๊ยะของเราก็จะมีสะระแหน่นะคะ อันนี้ก็คือแบบมันก็เหลือบ้าง เอาไว้ใส่พวกลาบพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอหน้าหนาวมันก็จะยุบ ยุบนะคะ แต่ไม่ตายนะ ยุบเฉยๆนะคะ แต่ตอนนี้มันกำลังจะมี มันยังมีอยู่ แล้วก็มันชอบทะลุทะลวงออกมาอย่างเงี้ยทุกคน มันขยายพันธุ์เร็วมากเลยนะคะ แต่ฝรั่งเขากินไม่เป็นหรอก มีแต่ปูนี่แหละกินนะ กินกับผักนะคะ ปอเปี๊ยะเนาะ
Is it done, babe?
I think so.
Yeah?
Yeah.
Okay.
Okay. ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่หน้าตาปอเปี๊ยะเราก็จะแบบนี้เลย มีไหม้นิดนึงด้วยไม่เป็นไร ปีใหม่ปีที่แล้วนะคะ ปูไปฉลองปีใหม่เนาะไปเขาดาวนะคะ ที่ห่างไกลตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงนะไกลปืนเที่ยงนิดนึง แล้วก็ตรงนั้นเขาก็จะมีแบบบ้านพักริมทะเลให้พวกชาว ประมงไปแบบครอบครัวของแฟนน้องสาวเดวิดนะคะแล้วปูก็ทำปอเปี๊ยะนี่แหละ
We need that.
ให้เขาประมาณ100ชิ้น โอ้มาแล้วค่ะปอเปี๊ยะของเราทำให้เขา100ชิ้นเขาทานหมดเลยทุกคนเพราะว่าแขกวันนั้น20กว่าคนนะคะ
You can bring that in, babe.
อันนี้สองคนโอเค อันนี้ปูเก็บผักสะระแหน่เนาะเดี๋ยวจะมาเก็บผักแพรวเพิ่มนะคะ ก่อนที่มันจะตายไปนะ เก็บไปทานกับปอเปี๊ยะถ้าใครยังไม่เคยทานเนาะที่บ้านเราจะทานกับผักเยอะๆนะคะฝรั่งกินไม่เป็นมีแต่เรานี่แหละ มันก็ยังไม่ตายนะ4 องศายังอยู่ยังอยู่นะคะถ้าใกล้แล้วล่ะ โอเคได้ละนี่นะคะ นี่นะคะทุกคน Crunch crunch. Let's see. The word the crunchy still,
Yeah, kinda.
but it's not tight. ปูไม่ได้ห่อแน่นนะ
You roll them loose. You used to loose, eh?
Yeah, because something wrong with the wrap today.
Is that what it is?
Yeah.
Or you just like loose? I want to take 1 milliliter of it. It doesn't work.
What's that? Eat it. ตอนนี้คือ5 โมงเย็นทุกคนมืดมากนะคะ มืดเหมือนประมาณทุ่ม2 ทุ่มอะสภาพผมก็greasy มากๆนะคะ อุ้ยอุ้ยชวนใครมาคะก็ไม่มาแล้ววันนี้
<coughs> It's spicy.
I know how many.
Oh, I probably had 10.
Really? So 30 of them? I don't think so.
I don't know.
ทำวันนี้ทั้งหมดประมาณ 30 อันนะทุกคน เดี๋ยวปูจะห่อเพิ่มแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผื่อจะทอดอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ทอดได้เลยอะไรเงี้ยไอ้ดูน้ำจิ้มใกล้ๆเนาะ แต่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มืดมากเดี๋ยวต้องใช้ไฟช่วยปอเปี๊ยะคือแบบมันมาก ว่าเลยอ่ะ เพราะถ้าคิดถึงเวลาที่เขาขายมันชิ้นแล้วแบบ25 บาทเลยอะไรเงี้ยก็แพงอยู่ แล้วที่ทำได้อันไม่ใหญ่เพราะว่าแผ่นมันเล็กนะคะทุกคนแผ่นหอมมันเล็ก แต่ยี่ห้อนี้ทอดกรอบดี เลยอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มก็ปูจะใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำส้มสายชู น้ำตาลเยอะๆหน่อยนะ พริกสดนะ มีเกลือ มีน้ำปลา แล้วก็มีแครอทนะคะ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ ใส่ชีส grater นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป มันก็จะเป็นสีแดงๆ เป็นชิ้นเล็กๆ เวลาเรากินเนี่ยมันก็จะได้ติดกับ ปอเปี๊ยะของเรา โน่เลยอ่ะ กินอวดเลยอ่ะก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะทุกคน ไม่มีเรื่องมาเมาส์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะดูดอวดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อวดกันอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังมาทำอะไรให้ดูเดี๋ยวมาตามดูกันนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
Let's go.
Where are you going?
Ryan wants donuts.
Rhea?
Yeah, and you.
Do you want donut, baby? Didn't say anything. She doesn't want to go, see?
Oh yeah? Open, come on. Rhea, what's this? She just opened it herself. You already opened it, Rhea. Go on.
Oh, she opened it.
Yeah, that was all her.
Oh my god.
Did you get that on video?
That's the people.
All right, come on.
Yeah. Rhea. ไปแล้ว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  จะไปซื้อโดนัทแล้วค่ะพ่อลูก
Come on.
เรียนอนเนี่ย อุ๊ย
See?
Oh, you guys doing?
Huh?
Oh. Ah.